รวยถึงร้อยแห่งชาติปานนั้น
อันนั้นเลยเจ็ดครับ
ปรารถนาอยากได้หยังอยากได้เงินก็ได้คล้ายๆเฮาว่าเฮามีเขาก็ซ้ำมีเงินปานนั้น
โอ้ครับ
มีเขามีเขา
มีแต่เขามาก
มีแต่เขา บุญก็สิเขามากคนดีก็เขามาก
โอ้บ่ธรรมดาเนาะบุญประไทยข้าวเปลือกนี่คือว่า
ในร้อยแห่งชาติบ่ทุกข์บ่ยากบ่จน มันก็ การสร้าง พระของขวัญเป็น
แม่นผม
โอ้เพิ่นสร้างด้วย ศิลาขาวเนาะ
ครับแล้วก็อิฐพระธาตุพนมบางส่วนแล้วก็
โอ้
ขี้ไข่สีของอันสีมาตะละวัดที่พากันไปเก็บมาครับ
โอ้มองไรสำคัญเก็บมาหมดตัวนั้นพวก ขี้ไข่พระธาตุขี้ไข่สิมมันก็เอามา มองไรดีเอามาหมดตัวนั้นน้ำพระทิก็เอามาผสมอีก
ครับผม
โอ้ แปลว่า อันพระขวัญอันพระของขวัญหรือพระหยังก่อน
พระผงของขวัญครับ
พระของขวัญคือเหตุคือ วัดปากน้ำปากหยังแต่
อันเนื่องเพราะว่าได้เฮ็ดคือวัดปากน้ำเพราะว่า สมเด็จช่วงวัดปากน้ำ เป็นองค์อุปถัมภ์พระธาตุเฮาตั้งแต่ที่แรกครับหลวงปู่แล้วก็หลวงปู่กับสมเด็จช่วง เจ้าคุณสมเด็จช่วงนี่มีความเกี่ยวพันกันก็เลยอยากเฮ็ด ขึ้นมาครับ
โอ้ <coughs> โอ้ก็เฮ็ดดีกันหรอกเดียวคล้ายๆเหมือนกัน อีก40 ปีข้างหน้านี่หายากแล้วกันบ่อันเก็บไว้เนาะ
สิปันสิราคาปันผงของขวัญวัดปากน้ำอยู่บ่ครับหลวงปู่